ทุกสิ่งแค่ผ่านมา ไม่มีอะไรเป็นของเราจริง ในชีวิตที่หมุนไปอย่างรวดเร็ว เรามักยึดมั่นและผูกพันกับสิ่งต่างๆ รอบตัว ไม่ว่าจะเป็นผู้คน สิ่งของ ตำแหน่งหน้าที่ หรือแม้กระทั่งความรู้สึกสุขและทุกข์ เรามักคิดว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นของเรา เป็นส่วนหนึ่งของตัวตนเรา แต่เมื่อสิ่งเหล่านั้นเปลี่ยนแปลงไป หรือจากเราไป ความทุกข์ก็เกิดขึ้น บทความนี้จะพาคุณไปสำรวจแก่นคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ว่า ทุกสิ่งแค่ผ่านมา และไม่มีอะไรเป็นของเราจริง เพื่อให้เราเข้าใจธรรมชาติของสรรพสิ่ง และพบกับความสงบที่แท้จริง ความเข้าใจผิดเรื่องเป็นของเรา โดยธรรมชาติของจิตใจมนุษย์ เรามักมีความรู้สึกหวงแหน ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่เราคิดว่าเป็นของเรา ตั้งแต่สิ่งของชิ้นเล็กๆ ไปจนถึงความสัมพันธ์ที่สำคัญที่สุด เราเชื่อว่าการได้ครอบครองสิ่งเหล่านั้น จะนำมาซึ่งความสุขและความมั่นคง 1. สิ่งของและวัตถุ เมื่อเราซื้อของใหม่ บ้านใหม่ รถคันใหม่ เรามักรู้สึกเป็นเจ้าของและมีความสุขกับมัน แต่ความสุขนั้นอยู่ได้ไม่นาน เมื่อมีของใหม่ที่ดีกว่าเข้ามา หรือของเก่าทรุดโทรมไป ความรู้สึกเป็นเจ้าของและความสุขก็ลดลง ความผิดหวังหรือความเสียดายก็เข้ามาแทนที่ เราลืมไปว่าสิ่งเหล่านี้เป็นเพียงสมบัติชั่วคราว ที่สุดท้ายก็ต้องเสื่อมสลายไปตามกาลเวลา ไม่สามารถคงอยู่กับเราได้ตลอดไป 2. ผู้คนและความสัมพันธ์ เรายึดติดกับคนรัก ครอบครัว เพื่อนฝูง คิดว่าความสัมพันธ์นี้จะอยู่กับเราตลอดไป เมื่อมีการจากลา พลัดพราก ไม่ว่าจะเป็นการตาย การเลิกรา หรือความเปลี่ยนแปลงใด ๆ ที่ทำให้ความสัมพันธ์ไม่เป็นไปตามที่เราต้องการ ความเจ็บปวดก็ถาโถมเข้ามา เราลืมไปว่าแม้แต่คนที่เรารักที่สุด ก็มีชีวิตเป็นของตัวเอง และต้องจากกันในที่สุดตามกฎธรรมชาติของการเกิด แก่ เจ็บ ตาย และความเปลี่ยนแปลง 3. ร่างกายและความรู้สึก แม้แต่ร่างกายของเราเอง เราก็มักยึดเป็นตัวฉัน ของฉัน พยายามดูแลรักษามันอย่างดี แต่ร่างกายก็เสื่อมโทรมไปตามวัย เจ็บป่วย และสุดท้ายก็ต้องแตกดับไปตามกฎไตรลักษณ์ ความรู้สึกสุขทุกข์ก็เช่นกัน เกิดขึ้น ตั้งอยู่ ดับไป ไม่เคยคงที่ แต่เรามักยึดติดกับความสุข และผลักไสความทุกข์ทำให้เราไม่เข้าใจธรรมชาติที่แท้จริงของมัน ทุกสิ่งแค่ผ่านมาและผ่านไป หลักธรรมสำคัญที่พระพุทธเจ้าทรงสอนคือ ไตรลักษณ์ อันประกอบด้วย อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญที่จะช่วยให้เราเข้าใจว่า แท้จริงแล้วไม่มีอะไรเป็นของเราอย่างแท้จริง ทุกสิ่งล้วนเป็นเพียงปรากฏการณ์ที่ผ่านมาและผ่านไป 1. อนิจจัง ทุกสิ่งไม่เที่ยงแท้ สิ่งทั้งปวงไม่คงที่ มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ไม่มีอะไรหยุดนิ่งอยู่กับที่ได้แม้แต่วินาทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นร่างกายของเราเอง อารมณ์ ความคิด ผู้คน สิ่งของ สภาพอากาศ หรือแม้แต่สถานการณ์ทางเศรษฐกิจ ทุกอย่างล้วนเปลี่ยนไป ไม่มีสิ่งใดคงทนถาวร การยึดติดกับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงจึงเป็นต้นเหตุของความทุกข์ เพราะเมื่อสิ่งเหล่านั้นเปลี่ยนแปลงไป ไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวัง เราก็เกิดความผิดหวังและเสียใจ 2. ทุกขัง ทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ เมื่อทุกสิ่งไม่เที่ยงแท้ ก็ย่อมทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ ต้องเปลี่ยนแปลงไป สภาวะที่ทนอยู่ไม่ได้นี้ เรียกว่าทุกขัง ความทุกข์ไม่ได้หมายถึงแค่ความเจ็บปวดทางกายหรือใจเท่านั้น แต่ยังรวมถึงสภาวะที่สิ่งต่างๆ ไม่เป็นไปตามที่เราต้องการ ไม่คงที่อย่างที่เราอยากให้เป็น เช่นความไม่สบายกาย การเจ็บป่วย การพลัดพรากจากสิ่งที่รัก หรือการประสบกับสิ่งที่ไม่รักไม่ชอบ ล้วนเป็นทุกข์ เพราะสิ่งเหล่านั้นเปลี่ยนแปลงไปจากที่เราคาดหวัง 3. อนัตตา ไม่มีตัวตนที่แท้จริง สิ่งทั้งปวงไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริง ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของของเรา ไม่มีแก่นสารที่จะยึดมั่นถือมั่นได้ เมื่อเราทำความเข้าใจในหลักอนัตตา เราจะตระหนักว่าทุกสิ่งที่เรายึดมั่นถือมั่นว่าเป็นของเรา ล้วนเป็นเพียงสมมุติบัญญัติ เป็นสิ่งที่ปรากฏขึ้นชั่วคราว และต้องดับไปในที่สุด เมื่อเราเข้าใจว่าไม่มีตัวตนที่ถาวรแท้จริง ไม่มีการเป็นเจ้าของที่แท้จริง จิตใจก็จะปล่อยวางความยึดมั่นเหล่านั้นลงได้ ผลของการยึดมั่นบ่อเกิดแห่งความทุกข์ การไม่เข้าใจว่าทุกสิ่งแค่ผ่านมา และไม่มีอะไรเป็นของเราจริงนำไปสู่การยึดมั่นถือมั่น อุปทาน ซึ่งเป็นบ่อกเกิดแห่งความทุกข์ทั้งปวง 1. ความผิดหวังเมื่อไม่เป็นดั่งใจ เมื่อเรายึดติดว่าสิ่งนั้นเป็นของเรา หรือต้องเป็นไปตามที่เราต้องการ เมื่อสิ่งเหล่านั้นไม่เป็นไปตามที่เราปรารถนา ไม่ว่าจะเป็นการสูญเสีย การเปลี่ยนแปลง หรือการไม่สมหวัง เราก็จะรู้สึกผิดหวัง เสียใจ และทุกข์ใจอย่างรุนแรง 2. ความกลัวที่จะสูญเสีย การยึดติดทำให้เกิดความกลัว กลัวที่จะสูญเสียสิ่งที่รัก กลัวที่จะไม่ได้สิ่งที่ต้องการ กลัวความเปลี่ยนแปลง ความกลัวนี้เป็นเหมือนเงาตามตัวที่ทำให้จิตใจไม่สงบ ไม่เป็นอิสระ แม้กระทั่งในขณะที่เรายังครอบครองสิ่งเหล่านั้นอยู่ก็ตาม 3. การเปรียบเทียบและการแข่งขัน เมื่อเรายึดติดกับสถานะ ตำแหน่ง หรือทรัพย์สิน เราก็จะเกิดการเปรียบเทียบตนเองกับผู้อื่น แข่งขันเพื่อให้ได้มาซึ่งสิ่งที่มากกว่า เพื่อเติมเต็มความรู้สึกขาดแคลนไม่สิ้นสุด การเปรียบเทียบนี้เป็นวงจรที่ไม่มีวันจบสิ้น และนำมาซึ่งความอิจฉาริษยา และความไม่พอใจในตนเอง 4. การขัดแย้งกับผู้อื่น การยึดติดในความคิดเห็น ความเชื่อ หรือทรัพย์สินของตัวเอง มักจะนำไปสู่การขัดแย้งกับผู้อื่น เพราะต่างฝ่ายต่างก็ยึดมั่นในสิ่งที่ตนเองคิดว่าเป็นของฉัน หรือต้องเป็นอย่างที่ฉันคิด ทำให้เกิดการทะเลาะวิวาทและความไม่เข้าใจกัน วิถีแห่งการปล่อยวาง สู่ความสงบภายใน เมื่อเราเข้าใจว่าทุกสิ่งแค่ผ่านมา และไม่มีอะไรเป็นของเราจริง เราจะสามารถฝึกฝนการปล่อยวางได้ ซึ่งเป็นหนทางสู่ความสงบและอิสระที่แท้จริง 1. การฝึกสติและปัญญา การเจริญสติคือการระนึกรู้ในปัจจุบันขณะ เห็นความเป็นจริงของกายและใจที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่ ดับไป การฝึกสติอย่างต่อเนื่องจะช่วยให้เราเห็นความไม่เที่ยงแท้ของสรรพสิ่งด้วยตาของปัญญา เมื่อปัญญาเกิดขึ้น เราก็จะสามารถปล่อยวางความยึดมั่นลงได้โดยธรรมชาติ 2. การยอมรับความจริง การยอมรับว่าทุกสิ่งมีการเปลี่ยนแปลง ไม่เที่ยงแท้ และไม่สามารถควบคุมได้ทั้งหมดเป็นสิ่งสำคัญ การยอมรับไม่ได้หมายถึงการยอมแพ้ แต่เป็นการเข้าใจความเป็นไปของโลกอย่างที่มันเป็น เพื่อไม่ให้เราต่อต้านหรือดิ้นรนไปกับสิ่งที่อยู่นอกเหนือการควบคุมของเรา 3. การใช้ชีวิตอย่างไม่ยึดติด เรายังคงต้องใช้ชีวิต ทำงาน มีความสัมพันธ์ แต่ทำสิ่งเหล่านั้นด้วยจิตใจที่ไม่ยึดติด ไม่คาดหวังผลลัพธ์ที่สมบูรณ์แบบ หรือยึดมั่นว่าสิ่งเหล่านั้นต้องคงอยู่ตลอดไป เมื่อเข้าใจเช่นนี้ เราจะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างเบาสบาย ไม่แบกภาระที่ไม่จำเป็น 4. การฝึกเมตตาและกรุณา การมีเมตตา ความปรารถนาให้ผู้อื่นเป็นสุข และกรุณา ความปรารถนาให้ผู้อื่นพ้นทุกข์ ต่อตนเองและผู้อื่น จะช่วยลดความเห็นแก่ตัวและความยึดติดในอัตตาลงได้ เมื่อใจเต็มไปด้วยความเมตตา เราจะมองเห็นคุณค่าของสิ่งต่างๆ ในแง่มุมที่กว้างขึ้น และไม่ยึดมั่นว่าทุกสิ่งต้องเป็นไปเพื่อตัวเราเองเท่านั้น 5. การพิจารณามรณานุสติ การระลึกถึงความตายอยู่เสมอ เป็นการย้ำเตือนว่าชีวิตของเรามีจำกัด และทุกสิ่งที่เรามีก็ต้องจากไปในที่สุด การพิจารณาเช่นนี้ไม่ได้ทำให้หดหู่ แต่กลับเป็นแรงผลักดันให้เราใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า ไม่ประมาท และไม่ยึดติดกับสิ่งที่ไม่จีรัง อิสระที่แท้จริง เมื่อใจไม่แบกภาระ เมื่อเราสามารถเข้าใจและปฏิบัติการปล่อยวางได้ในระดับหนึ่ง จิตใจของเราจะพบกับอิสระที่แท้จริง อิสระจากการถูกผูกมัดด้วยความอยาก ความกลัว และความทุกข์ที่เกิดจากการยึดมั่นถือมั่น 1. ความสงบสุขภายใน จิตใจที่ปล่อยวางแล้วจะมีความสงบสุข ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในโลกภายนอก ความสุขนี้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับปัจจัยภายนอก แต่เป็นความสุขที่เกิดขึ้นจากภายในจิตใจที่บริสุทธิ์และเป็นอิสระ 2. การใช้ชีวิตอย่างเต็มศักยภาพ เมื่อใจไม่แบกภาระ เราจะมีความคิดที่ปลอดโปร่ง มีสติและปัญญาที่จะมองเห็นโอกาสและแก้ไขปัญหาต่างๆ ได้อย่างสร้างสรรค์ทำให้เราสามารถใช้ชีวิตได้อย่างเต็มศักยภาพ โดยปราศจากความกังวล 3. ความสัมพันธ์ที่บริสุทธิ์ เมื่อเราไม่ยึดติดกับความคาดหวังในความสัมพันธ์ ความรักที่เรามอบให้ผู้อื่นก็จะบริสุทธิ์มากขึ้น ไม่ได้ให้เพราะอยากได้การตอบแทน แต่ให้ด้วยใจเมตตาอย่างแท้จริง ทำให้ความสัมพันธ์นั้นงดงามและยั่งยืน 4. การหลุดพ้นจากวัฏสงสาร การเข้าใจและปฏิบัติในหลักอนิจจัง ทุกขัง อนัตตาอย่างลึกซึ้ง คือหนทางสู่การหลุดพ้นจากวัฏสงสาร การเวียนว่ายตายเกิด การดับทุกข์โดยสิ้นเชิง อันเป็นเป้าหมายสูงสุดในพระพุทธศาสนา 5. การเห็นความงามในความธรรมดา เมื่อใจว่างและไม่ยึดติด เราจะสามารถมองเห็นความงามและคุณค่าในสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตประจำวันได้มากขึ้น ความสุขไม่ได้อยู่ที่ความยิ่งใหญ่ แต่อยู่ที่การเห็นคุณค่าในความธรรมดาของชีวิต จากที่ท่านได้ฟังมาจนถึงตอนนี้สรุปได้ว่า ทุกสิ่งในโลกนี้ล้วนเป็นเพียงสิ่งสมมุติ ที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป ไม่มีอะไรเป็นของเราอย่างแท้จริง การยึดมั่นถือมั่นคือบ่อกเกิดแห่งความทุกข์ทั้งปวง การทำความเข้าใจในหลักอนิจจังทุกขังอนัตตา และฝึกฝนการปล่อยวาง จะช่วยให้เราคลายความผูกพันจากสิ่งต่างๆ ปลดปล่อยจิตใจให้เป็นอิสระ และค้นพบความสงบสุขที่แท้จริง ไม่ว่าโลกจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรก็ตาม